เล่น Roblox กันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอา map อันนี้กัน เราจะตัดไปตอนนั้นนะ เพราะเราจะไม่ให้ดูนะคะว่าเราพิมพ์อะไรเนาะ ไปค่ะ แล้วก็กดค้นหามาแล้วนะคะ แล้วก็เอาอัน เออไม่ใช่ไม่ใช่ อันที่สองเลยนะคะ อันนี้เลย กดตรงนี้เลย เออลืมไปนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ นี่เนาะปุ่มเขียวๆนี่นะคะทุกคน มันจะดังเนาะ นี่นะคะ แล้วก็เราให้มันขึ้นหมดก่อนเนาะ มันจะไม่ได้ค้าง ปิดเสียงก่อน อึ๊บ ตัวเราก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยว รอก่อน นี่นะคะ ตัวเราเนาะ นี่ตัวเรานะคะ เราจะไปเอากบกัน ตรงนี้นะคะ ไปยืนที่วงกลมเลย เราจะลองไปแป๊บนึงนะคะ ตื้อเราก็กดออกแมปแล้วนะคะ ตึ๊บ เราจะลองไปแต่งกบดูแบบนี้ กดตรงนี้ ที่อวตารเลย ก็กดที่ อันนี้เลยนะคะ ตึ๊บ หน้าอย่างสวยทุกคน นี่นะคะทุกคนเราได้กบมาแล้ว ทุกคนเป็นเขียดนะ <laughs> ไม่ใช่ เขียดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนทรงผมดู ทุกคนเราได้กบมาแล้วดีใจมากดูหน้าโปรไฟล์เลย มันจะไม่ค่อยเห็นกบ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนผมก่อน กดไปที่ตรงนี้ แล้วกดไปที่ตรงนี้เลย แฮนะคะ แล้วก็กดอะไร เอาผมอะไรก็ได้ ผมอะไรก็ได้ที่มันมีมูลค่านะ เอ้ย อันนี้ได้ไหมทุกคน อันนี้ดีกว่าหรือว่า อันนี้น่าจะได้กว่า ไม่ได้ก่อนแล้ว เนี่ยดีนะคะทุกคน ลองเปลี่ยนหน้าดู กดตรงนี้ เปลี่ยนหน้า เอาเป็นหน้าอะไรดีทุกคน เราไปปลดล็อกหน้าดีกว่า หน้า อันนี้ดีกว่า มันจะเขียนว่าฟรีนะคะ ให้เรากดไปที่ฟรีเลยเนาะ รอกัน อ่ะ กดไปเลย กดตรงนี้นะคะ คลิปสอนใจมากทุกคน เอ้ย นี่นะคะ ได้มาแล้วเนาะ กดไปเลย นี่ เราได้มาแล้วนะคะ บาย